สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ดูสิคะ เอ่อ มื้อนี้ เพื่อนๆจ้ะ ยายสีหยุดงานแต่ก็ต้องได้ไปที่ทำงานค่ะ เพื่อนๆจ้ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ายายสีต้องไปตรวจโควิดนะคะ ที่ทำงานเขาบอกให้ไปตรวจที่ทำงาน <laughs> ก็เลยต้องไปเนี่ย ตื่นเช้ามาก็เดินแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เดินแล้วเดินแล้ว ขอเพื่อนๆให้ ส่งกำลังใจมาด้วยนะคะ ไปตรวจโควิดอีกรอบสองแล้วค่ะ โควิดระบาดนะคะฝรั่งเศส <laughs> โอเค รอ ฟังผลไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่มาชมมาให้กำลังใจ อย่าลืมฝาก ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะเพื่อนๆจ้า <laughs> โอเคจ้า เดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ